สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Escape the Backroom Part ที่ 17 กันแล้วนะครับผมนะก็มา part ที่แล้วนี่ก็ เรียกได้ว่า เราเนี่ยได้หนีปีศาจมานะครับได้หนีสัตว์ประหลาดตัวแปลกๆมานะครับ นะรู้สึกว่าจะมีปากมีมือหลายๆอันด้วยนะไม่รู้นะครับว่าเป็นตัวอะไร รู้แต่ว่ามันมาไล่เราอ้าวทำไมประตูล็อก ก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในด่านอะไรไม่รู้นะครับรู้ตัวว่าเราผ่าน ด่านห้องลับ อีกอันแล้ว ห้องนี้มีอะไร ไม่รู้ รู้แต่ว่ามีตัวอักษร อะไรสักอย่าง C B A A B C this way ไปทางนี้ นี่เหรอ มีไฟฉายไหม ไม่มีแฮะ มีแต่ขนมอุ้ยมีไฟฉาย นี่ต้องใช้ไฟฉายก่อน เอาทิ้งเฉยเวน เอาไฟฉายหายเอาอยู่นี่ My God part ที่แล้วนี่ไม่มีไฟฉายทั้งคลิปเลย มา part นี้อย่าทำเสียอีกนะไฟฉายเนี่ย หวังว่าจะไม่ทำเสียอีกค่าสติปัญญาลดอย่างรวดเร็ว เขาลดอย่างรวดเร็วอย่างนี้ก็ต้องดื่มน้ำ ดื่มน้ำก่อนเลย ช่วยไหมเนี่ย ดื่มน้ำเออช่วยอยู่ โอเค คลิก พาเราไปไหน ไปชั้น3มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เจอ พาเราไปไหนอ่ะอ๋อเราอยู่ชั้น3ตอนนี้ ทีวี อะไรอ่ะ เหมือนเป็นไฟฟ้าหรืออะไรไม่รู้เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ เป็นสีแดงคืออะไรอ่ะ มีประตูสองฝั่งว่ะทุกคน ยังไงดีวะ โอ้ทางนี้ก็เปิดได้ ทางนี้ก็เปิดได้ไปทางไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ลูกศรเดี๋ยวนะทีวี ลูกศรนำพามาตรงนี้จองแล้วนะครับเป็นโต๊ะที่จองแล้ว โอเคเหมือนโต๊ะถูกจองแล้ว ถูกจองโดยใครก็ไม่รู้ เวนแย่แล้ว เดี๋ยวมีตัวอะไรปะเนี่ย มีตัวอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ มันมองเราอะ ไม่เข้าไปใกล้ดีกว่า เข้าไปใกล้ก็แย่แล้วเนี่ยเฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะสไปเดอร์แมนเหรอเวนทำไมด่านนี้วังเวงจังวะ อ้า เจอ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยทีวี อะไรคุณไม่สามารถดันทีวีนี้ได้คุณมี item ในมือ อ๋อโอเค ออกก่อน แล้วจะไปไหนอ่ะ อ๋อเอาไปที่ลิฟต์เหรอมาไหมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเจอ มันคืออะไรอ่ะแมงมุมเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเป็นเหมือนแมงมุมเลยอ่ะ มายัง มาไหม เหมือนจะไม่มาแฮะแต่เรามีทีวีตรงนั้นครับเดี๋ยวเราต้องกลับไปดูที่ลิฟต์เหมือนที่ลิฟต์มันจะมีแบบกระแสไฟฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เฮ้ย โว้ ปิดประตู มันอยู่ตรงนู้นโอเค โต๊ะถูกจองไว้โดยหมอนี่เหรอ เฮ้ย หยุดทำไม เดินต่อ โอเคตัวนี้ชิลอยู่ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ มันเดินชิลอยู่ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ได้วิ่งเหมือนไอ้ตัวเวนนั่นอะ เจอทีวีอีกแล้วอะไรอะเขียนว่า A อย่าบอกนะผมต้องเอาขึ้นลิฟต์ด้วยอะ เฮ้ย ดูหน้ามันหน่อยดิ เฮ้ย อะไรอะเป็นเหมือนหัวไดโนเสาร์ เวน โอเค มันไปแล้วไป ออกไปทีวีนี่ออกไปจากห้องนี้ไม่ได้เหรอเฮ้ยได้ ต้องลากไปที่ห้อง A เหรอ ว้า เจยวีน A B C แสดงว่า ไอ้ ทีวี A นั้นอ่ะเราต้องมาใส่ตรงนี้แน่ๆเลย ใช่ไหม น่าจะใช่ ไอ้เวนแล้วแบบทีวีมีทั้งหมด3เครื่องเหรอ What the hell แล้วผมจะเอาชนะมันยังไงวะเนี่ยทีวียังไม่เจอทีวีโอ้เจอแล้ว C เห็นมาแล้ว เฮ้ยทางขวา โอเคเราต้องเอาทีวีไปทางซ้ายโอเคมันยืนนิ่งอยู่อะ โอเคไปนู่นเดี๋ยวกูดูหน้ามันอีกทีนึงเฮ้ย ปิดประตู โอเคมันไปทางนั้นอะทางที่ผมต้องกลับไปลิฟต์อะ เฮ้ยมันวิ่งมา โอ้โห ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม โอเคอ๋อทีวีมาใส่ตรงนี้ มาไหม ไม่มาอุ้ยไม่มาก็บอกไม่มาก็มาเลยเนาะ อ้าว มาไหมเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยดูมันวิ่งดูมันวิ่ง บีนมันวิ่งแบบตุ้ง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 มาเลย โอเคมันกลับไปทางขวา มันหยุด กำลังคิดอะไรอยู่ โอ้โหคิดจะกลับมา <laughs> คิดจะกลับมาคิดถึงคิดแคท ทำไมลิฟต์โดนปิดอ่ะ ดูต้อง เดี๋ยวผมต้องลงไปเหรอ กลับลงไปหรือเปล่า โอเค ผมว่าทีวีอีกอันน่าจะอยู่ข้างล่างแล้วน่าจะอยู่ชั้นหนึ่งแล้ว อ่าฮะจริงด้วยอยู่ข้างล่างแล้ว โอเคไว้ตรงนี้อ่าฮะ เว้ย โอ้ โอ้ ดูนั่นสิดูนั่นสิ มาแล้ว เฮ้ยออกมากลับไปแล้ว กลับไปแล้วกลับไปแล้ว เกมจะลากมาถึงตรงนี้นะ หยุด ไอเวนมันต้องเลี้ยวอีกอะ แต่ถ้าเลี้ยวไปนี้ก็ โอ้โหมันโผล่หน้ามาดิ มันโผล่หน้ามาดูดิทุกคน โอเคถ้ามันมานะผมวิ่งไปตรง ห้องนี้เลยนะ โอเค ดึง มาไหมไม่มา มาไหมไม่มา มาไหม ไม่มาอีกแล้วเฮ้ย อย่านะ เฮ้ยไม่สนใจ เอาจริงดิ ไม่สนใจเลยเหรอ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว <laughs> ไม่ได้แอมล็อก ซี่ ชึบโอเค ลาละไอปีศาจหน้าโง่แล้วก็ตัวสุดท้าย จึ๊ อะไรอ่ะเอ้าประตูพัง ว้าวโอ้โหค่าสติปัญญาเดี๋ยว กินก่อน นี่มีอาหารตรงนี้ก็มีอาหาร โอเคกินอีกกินอีกเพิ่มค่าสติปัญญา กินอีกกินอีก เจ้ย เว้ย เว้น อะไรวะเนี่ยผม this way เดี๋ยวนะ ลงไปข้างล่างนี่เหรอ เฮ้ย โอเค โอ้ตอนแรกก็ตกใจหมดไอเวน เจะอ๋ออ้าวด่านน้ำอีกแล้วเหรอ เวนอะไรวะเนี่ยไปตรงนี้เหรอ โอเคไม่มีทางอื่นให้ไปแล้วอุ้ย อ๋อเราตกลงมานี่หว่า โอเคโชคดีที่ยังมีน้ำแต่ว่าน้ำเพียงเข่าเองนะ เพียงขาเองนะเนี่ย my god ขาไม่หักด้วยสุดยอด อะไรเนี่ย ไม่เอาเข้าไปไม่ได้ เฮ้ยเป็นเฮ้ยเหมือนด่านที่ผมเคยเล่นใน part ที่7เลยอะ ใช่ไหมใช่ part ที่7ไหมที่ผมเคยเล่นอะ เฮ้ยแต่รอบนี้ดูแปลกตาดีลงน้ำนี้ได้ไหม เฮ้ยเจอ เห็นน้ำบ้าเลยวะเนี่ยเจ้านี่ มันจะ ฆ่าคุณนะครับ หากคุณเดินเข้าไป ฮะ หากคุณเดินเดี๋ยวนะรูปภาพมันคุ้นๆอ่ะมันมีเป็นตัว Y อ๋ออันนี้เหรอ เป็นเหมือนแบคทีเรียครับ แต่นี้น้ำสะอาดไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคน้ำสะอาดนี่ไม่เป็นไร โอเค ดีดีดีน้ำสะอาด โอเคสิ่งที่เราต้องระวังก็คือไอ้น้ำเวนนี่ โอเคเข้าใจ แล้ว ในรูปเนี่ยมี4คน แต่ว่าผมเนี่ยมี1คนชึบขึ้นโอเค โอเคถึงว่ามันทำไมถึงมีเรือมาให้ มันไม่กัดแทะเรือใช่ไหมไอ้แบคทีเรียเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าไอ้เกม Escape the Backrooms เนี่ยมันจะถึงจุดจบเมื่อไหร่ ผมอยากรู้มากเลยเรือเราไปต่อไม่ได้แล้วด้วย เราต้องเปิดอะไรตรงไหนหรือเปล่า อ๋อน้ำขึ้นแน่ๆเลย ใช่ไหม เอาน้ำขึ้น มีวาล์วตรงนี้ อ้าวไม่ขึ้น อ้าว อย่าบอกแล้วต้องไปหา วาล์วเปิดน้ำ จุยโอเคน้ำเพิ่มแล้วมันจะลงมันจะลง เฮ้ย เชื่อ โอ้โห โอ้ สนุกสนุกดีนั่นน้ำอะไรอ่ะ ควรไปหาไหม หรือคนห่าง ผมควรออกห่างหรือผมควรเข้าใกล้อันนี้ อ๋อไปไม่ได้เอ้ยไหนวาล์ววะเนี่ย ไม่มีวาล์วเหรอ ไม่มีวาล์วเลยอ่ะอุ๊ยอะไรวะ นี่ลงไปได้ ข้างบนนี้มีอะไรเหมือนจะไม่มีอะไร โอเคแสดงว่าต้องลงไป หลุมสี่เหลี่ยมเนี่ยเหรอ เอาจริงดิเอาหลุมไหนดีเอาหลุมกลางแล้วกัน ช่วย มีอะไรมาไหมเนี่ย เฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย กลับขึ้นไปวิน มีสัตว์ประหลาด ไอเวนนี่ตัวเดิมเลยเนี่ย ตามมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้โหแย่แล้วเฮ้ยดำน้ำได้ ดำน้ำหนีมันได้เหรอ เวนไอตัวปากเวนนั่น part ที่แล้วก็หนีมาแล้วยังต้องมาหนีมันอีกเหรอ เฮ้ยเจออะไรอ่ะ ผมเจออะไรผมเจออะไร เจอวาล์ว เฮ้ยรีบหมุนดิ ไม่หมุนช้าจังวะ เฮ้ย ว้า โอ้โห เวน เฮ้ยมันไม่เดินมันไม่ลงน้ำหรอเปิดวาล์วเปิดวาล์ว ถ้าเปิดวาล์วนี้ได้ก็สุดยอดแล้วล่ะโอเค หมุนช้าโคตร ไม่น่าเปิดไฟเลย เฮ้ย บั๊กเหรอ ชึบอย่ามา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  จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไม่สนใจด้วยยิงอีกโอ้ ยิงมากใช่ไหม ยิงก็ต้องโอเคโอเคอย่ามานะอย่าตุยหลังนะ อย่าตุยหลังนะ เด็กดีเด็กดี นี่ไงเต็มแล้วเนี่ย ทำยังไงต่อ เอาขึ้นไปข้างบนเหรอนี่ไงทางเปิดแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นน้ำตกลง อู้แย่แล้วไม่ลงไปหรอก อุ้ยมีวาล์วเยอะจัง ผมต้องให้มันเนี่ยต้องการให้มันหมุนเร็วๆแบบเนี้ย ไอวิน ไอเมื่อกี้ที่มันอยู่ข้างล่างนี่หมุนช้าช้าไอวิน หมุนไปเท่าไหร่เนี่ย3 หรือ 4 วาล์วแน่ๆเลยผมหมุนไปเนี่ยมันกำลังเติมไหม หรือมันต้องไปอีกฝั่ง จะไม่ ยืด โอเคขึ้นไปข้างบนนี้ ชึบชึบชึบ เอาไฟฉาย อ้าว อ๋อต้องมาตรงนี้โอเค เว้ยมันดูวังเวงอยู่เนี่ย เปิดน้ำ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  เปิดหรือยัง เฮ้ยน้ำขึ้นแล้ว สุดยอดนี่มาที่ไหนวะเนี่ย เอ้ยมีซ้ายมีขวา โอ้โหปิดอีกแล้วอ่ะโอ้โหนี่เราต้องหาทาง my god ทั้งด่านนี้เราต้องมาเติมน้ำเหรอวะเนี่ยกลายเป็นเกมเติมน้ำไปซะแล้วนี่คือเกมเติมน้ำ สดชื่นโอ้ค่าสติปัญญาเราเต็มอยู่ โอเคแต่ถ้าอยู่ในที่มืดนี่คือค่าสติปัญญาเราจะลดเหรอ ใช่ไหม ไม่ลดนะ เหมือนมันต้องเจออะไรสักอย่างก่อน โอ้โอ ลงอีกแล้ว โอ้ยังไม่พ้นจากไอ้เวรนี่อีก ต้องมาเติมแท้งนี้เต็มอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ยังไม่พ้นจากไอ้เวรนี่อีกโอ้ my god โอ้นี่ไงน้ำแบคทีเรีย เวน ชึบหุยจะ หุยหุยหุย เฮ้ย มาทางไหนวะ เฮ้ย เจ้ย อ๋อต้องกดชิปไปด้วยถึงจะกระโดดไกล เฮ้ยอย่านะ เวน เวน โอเค ไม่มานะโอเคไม่มา เฮ้ยบอกนะรอบนี้มันเดินในน้ำได้ โอ้โอ้โอ้ โอ้เว้ย เวนมาไล่แล้ว ชุบโดดน้ำ เป็นไงล่ะอ๋อคือน้ำตื้นมันวิ่งได้ แต่น้ำลึกมันน่าจะลงไม่ได้ หรือเปล่า เป็นอย่างนี้ไหม ดูดิดูดิ ฮ่าฮ่าเห็นไหม อยู่ไหมเนี่ย มาไหมถ้ามาให้ผมเลิกนะ ไม่มานะ โอเค เย้ย เฮ้ยจะลงเบไม่ทันไม่ทันเบ เบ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 นี่ย้อยเย้ยมันได้เลยเนี่ยอยู่ในน้ำลึกนี่ เฮ้ยยังไม่เต็ม หมุนอีกอันเหรอ โอ้โหมาทำไม เอาวาวอยู่ตรงนี้เองโอ้โหแล้วไม่เห็นได้ยังไงวะเนี่ย โอเค มันมาไม่ได้ใช่ไหม จึ๊บ อันสุดท้ายใช่ไหมอันนี้ ไม่มานะ ตุยหลัง โดนหลัง นี่เต็มแล้วโอเค หวังว่าจะไม่มีรอบ3นะ หวังว่าจะไม่มีรอบ3นะ ขอร้องละอยากผ่านด่านเวรนี่แล้ว เอ้า เอามันดูดเรือลงไปเลยเหรอ โอเคทั้ง part นี้นี่เรามาขี่เรือ แล้วก็มาเจอไอ้สัตว์ประหลาดจาก part ที่แล้วอีกอุ้ย แบคทีเรีย เฮ้ยรอบนี้ต้องระวังแล้ว ต้องระวังเลยเวน ลงเรือนี่ต้องดูก่อนแล้วล่ะขอร้องละอย่ามีรอบ3นะ ไม่ต้องการเจอปีศาจเวรนั่นละโอ้โหผมว่า ชัวร์เลยได้เจอมันอีกแล้ว ได้เจอมันอีกแน่ๆเราต้องไปเปิดวาล์วอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ no หวังว่าจะไม่ต้องไปเปิดวาล์วกับไอ้เวรนั่นนะโอ้โหมีเดี๋ยว ไม่ ต้องมีสักทางดิที่ผมไม่จำเป็นต้องลงไปอ่ะ โอ้ ก็บอกว่าอย่ามีรอบ3ไง มีรอบ3เฉยทุกคน โอเค ลงไป เอาที่สบายใจเลย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ด่านนี้ เฮ้ยไอ้ด่านนี้เป็นด่านที่2เลยนี่เพราะเขาอัปเดตเข้ามา3ด่านนะครับ เฮ้ยเห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว เฮ้ยเล่นกับมันดีกว่า ชึบ เฮ้ยแย่แล้ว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 จิ้ง เป็นไง อึ้งอะดิทำได้ยังไงอะอึ้งอะดิ นี่ไง ถ้าเสียงมาทางซ้ายผมวิ่งไปทางขวาเลยนะถ้าเสียงมาใกล้ผมโดดน้ำเลยนะ <laughs> โอเควาวได้2แล้ว เหลืออีกกันหนึ่ง ไม่ก็จะฟิลทงฟิลแทงอะไรนักหนา อึ๊บโอ้ดำน้ำได้เอ้าเรือเสีย เรือหายไปไหนวะเนี่ย อ้าวเรือหาย ทุกคนเรือหาย What เรือหายเฉยอย่าบอกนะมีอะไรใต้น้ำอ่ะเฮ้ย มีทางขึ้น ต้องขึ้นไปแล้วล่ะ อาจจะรอดจากที่นี่ก็ได้ โอเค ไปอย่างรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็ว รวดเร็วอย่างรวดเร็ว What อ้าวให้เลือกสีอีก เหลืองน้ำเงิน แดงเขียว เขียวดูไม่ดีเลยว่ะ วีเราเอาเลือกสีไหนดีอะ ผมว่าสีฟ้าน่าจะโอเคกว่า สีฟ้าแล้วกัน ไปไหนอะ อ้าว เอ้าเลือกสีไหนก็เหมือนกันหมดโอ้หมายก็เราจะให้เลือกทำไมวะเนี่ย โอเคนะผมก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้นะเดี๋ยวเราไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับเกม Escape the Backroom นะครับผม ก็ เรียกได้ว่าเราเจอไอ้ปีศาจเวรนี้อีกแล้วนะครับทั้งที่เจอมาเมื่อ part ที่แล้วแล้วนะครับ ยังต้องมาเจออีก part นี้อีกไอ้เวรโอเคแต่เราก็ผ่านมันมาได้อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับด่านนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรนะครับก็ต้องรอติดตามกันใน part ต่อไปนะผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ